ในโลกนี้อะไรก็ตามนะครับที่ เป็นสิ่งมีชีวิตถ้ามันไม่โตมันก็จะตาย ชีวิตคนจำเป็นต้องเติบโต ความรักก็จำเป็นต้องเติบโต ทัศนคติของคนก็จำเป็นต้องเติบโต พี่เข้มอยากจะเล่าเรื่องนึงซึ่งมันเป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญมากอยากให้ฟัง ก่อนที่ความรักของเพื่อนๆจะพังนะครับ มีหลายเคสเลยที่มาปรึกษาด้วยปัญหาประมาณนี้ คือเขาเคยรักกันตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะชายหญิงรักกัน ตั้งแต่ม.ปลายมหาลัย เขาก็รักกันดีในตอนนั้นนะครับ ฝ่ายชายก็เป็นหนุ่มฮอตที่สาวๆทุกคนต่างหมายปอง สาวๆทุกคนต่างใฝ่ฝัน ชอบเล่นเกมมีความสนุกสนานร่าเริงเฮฮาขี้เล่นชูตบาสเก่งหน้าตาดีเล่นกีฬาเก่ง ก็คือเป็นหนุ่มป๊อปหนุ่มฮอตเหมือนในหนังเลยนึกออกไหม แล้วผู้ชายคนนี้ ก็หลุดไม่ใช่หลุดนะ <laughs> ก็มาเป็นแฟนกับคนที่มาปรึกษาพี่เข้มนะครับ เป็นแฟนกับสาวสาวบ้านๆคนหนึ่ง มีเพื่อนเยอะนะมีกิจกรรมเยอะเห็นไหมผู้ชายประมาณนี้เท่ใช่ไหมตอนที่เราแบบอยู่ม.ต้นม.ปลาย ผู้ชายประมาณนี้ก็จะมีผู้หญิงมากรี๊ดไม่ใช่หนุ่มเนิร์ด นะแต่ต้องเป็นถ้าเนิร์ดแบบเรียนเก่งก็ต้อง เรื่องพวกกีฬาเรื่องสังคมเรื่องเพื่อนเงี้ย มีความเป็นจ่าฝูง ผู้หญิงก็จะหมายปองนะครับ การมีเพื่อนเยอะในช่วงวัยรุ่นเนี่ย ก็ถือเป็นความป๊อปนะ popular เลยทีเดียวนะ แต่พอคบกับสาวคนนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนุ่มคนนี้ไม่โตไปตามวัย พี่เข้มไม่ได้หมายความว่าเขาอายุ20แล้วก็20ไปตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับไม่โตไปตามวัยในที่นี้หมายถึงว่า คนอื่นเขาทำงานแล้ว เขาแบบเขาคิดแล้วอายุ30จะต้องมีงานประมาณนี้จะต้องก้าวหน้าประมาณนี้ อาจจะต้องเดินหน้าไปอย่างน้อยถ้าไม่มี เรื่องการงานเขาก็ต้องหาเงินให้มันมั่นคงหรือคิดอะไรให้มันสมฐานะของตัวเองถามว่าเราจะมีเป้าหมายในอนาคตอะไรบ้าง เราจะมีลูกไหมถ้ามีลูกต้องวางแผนการเงินเพิ่มไหมอย่างน้อยต้องมีเรื่องนี้ ไม่มีเงินไม่เป็นไรเพราะบางคนผู้หญิงเก่งหาเงินได้ นะแต่ผู้ชายบางคนพอผู้หญิงไปหาเงินไม่ยอมว่ะหึงหวง ตามโทรจิกโทรเช็คกลัวว่าเขาจะหนี นะ ผู้ชายคนนี้ก็คือยังเป็นเด็กอยู่ ยังเป็นนักดื่มนักดริงนัดกงกับเพื่อนๆทุกวันยังเล่นเกมอยู่ ยังชูตบาสอยู่ <laughs> ยังเป็นหนุ่มป๊อปอยู่แต่อายุมากขึ้นแล้วนี่แหละสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อความรัก นะมันความรักมันยังมีอยู่แหละ แต่คนที่มีความรักเนี่ยไม่เติบโตไปตามกาลเวลา ทะเลาะกันนะครับปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยก็ทะเลาะกันพอคุยกันไปคุยกันมา ผู้ชายก็บอก เนี่ยเพราะว่าเธออะ มองแต่เงินนะโทษผู้หญิงว่าผู้หญิงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรแบบ ติดหรู อยากได้เงิน พอเดี๋ยวมีผู้ชายรวยๆเดี๋ยวมันก็ทิ้งไปแล้วนะ โห <laughs> ผู้ชาย toxic นี่ toxic มากนะ แล้วก็ผู้ชายพวกนี้ก็ชอบไปอยู่รวมกลุ่มกันซะด้วยนะชอบอยู่รวมกลุ่มกันตั้งแก๊งนินทาผู้หญิง <laughs> ครอบครัวผู้ชายก็ดันอยากมีลูกอีก นะอยากมีลูกเพราะว่าลูกเนี่ยมันแสดงถึงความมั่นคงโตมาจะได้ดูแลพ่อดูแลแม่ได้ แต่ทีนี้ผู้หญิงต้องทำงานตลอดมีลูกไม่ได้ ส่วนผู้ชายก็ไม่ทำงาน ญาติผู้ชายเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องไปมีมันหรอกงงเงินน่ะเนี่ยมีแถวบ้านเนี่ยมีป่ากล้วยมีกล้วยมีอะไรก็บดกับข้าวให้มันกินเดี๋ยวเด็กมันก็โตนะ ฝ่ายหญิงก็ ขึ้นภาพในหัวออกมาเลย นี่ฉันต้องเลี้ยงลูกในสภาพนี้จริงๆเหรอ ฉันรับไม่ได้เลย อธิบายภาพในหัวให้ผู้ชายฟังผู้ชายก็หาว่าผู้หญิงหัวสูงนะปัญหาทะเลาะกันก็ตามมาเต็มไปหมดมึงอาจจะเลิกกับกูแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้คุณกูขึ้นมึงเลยนะ เคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่มีคนมาปรึกษาพี่เข้มเนี่ยเยอะมาก เพื่อนพี่เข้มก็เจอนะคนที่ไม่รู้จักพี่เข้มเนี่ยมาปรึกษาแบบ เขาเรียกปรึกษาแบบส่วนตัวจ้างพี่เข้มเนาะเป็นที่ปรึกษาความรักเนี่ย ก็ เจอมาเยอะเหมือนกันนะครับ เอายังไงดีนะผู้หญิงบางคนก็มาพร้อมกับ ความสับสน เพราะฝ่ายชายป้ายสีให้แล้ว ว่าเดี๋ยวเธอจะไปมีชู้นะผู้หญิงก็เลยบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาก็นิสัยดีเขาไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงมาก่อนเลยเขาไม่เคยมีชู้มาก่อนเลยเขานิสัยดีจริงๆนะเขารักเดียวใจเดียวเราจะเอายังไงดีเราจะเลิกดีไหมนะผู้หญิงบางคนมาพร้อมความสับสน ผู้หญิงบางคน ก็มาพร้อมความรู้สึกผิด ฉันหัวสูงเกินไปหรือเปล่า ฉันนั่นนี่นู่นโทษตัวเองไป เอาจริงๆคนไม่เจ้าชู้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นคนดีนะ คนเจ้าชู้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะดูแลครอบครัวดี คนดีก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเลี้ยงลูกได้ เพราะบางคนเขาอาจจะดีกับผู้หญิง แต่เขาไม่ได้ดีกับลูกเขาก็ได้ นะ บางทีคนดีๆต้องมาเลิกกัน เพราะเป้าหมายในชีวิตไม่ตรงกันก็ได้ คือผู้ชายยังอยากอย่างเงี้ยยังอยากใช้ชีวิตยังอยากมีไลฟ์สไตล์ที่แบบ happy ลันลานั่งกงเหล้า เล่นกีฬาบ้างคุยกับเพื่อนส่วนใหญ่จะคุยกับเพื่อนแหละเพราะอายุเริ่มเยอะละ ในขณะที่ผู้หญิงก็ต้องมองแหละถ้ากูมีลูกนี่กูต้องดูแลลูกให้ดีกูจะมาตั้งท้องตั้งอะไรให้มันไม่ได้ แล้วผู้หญิงก็จะมีหัวคิดไปอีกแบบหนึ่ง พี่เข้มนี่โคตรย้ำเลยนะอย่าพยายามมีลูกหรือบังคับให้อีกฝ่ายมีลูก เพื่อที่จะเป็นโซ่ทองมาคล้องใจนะครับไม่งั้นคุณจะไปแย่งชิงพลังงานจากเด็กนั่นไม่ใช่หน้าที่ของลูก หน้าที่ของคนที่ดูแลความรักคือตัวของคุณเอง และตัวของแฟนคุณด้วยอีกครึ่งนึงถ้าเขาไม่ทำแปลว่ามันใช้ไม่ได้แล้วคุณไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ นะอย่าผลักภาระ การคล้องพ่อกับแม่ ที่ มีเป้าหมายไม่ตรงกัน เรื่องนี้ผู้ใหญ่ยังปวดหัวเลยแต่เราโยนภาระไปให้เด็ก มีเด็กคนหนึ่งจะได้คล้องพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันจะได้มีความสุขมันไม่มีความสุข มันเป็นครอบครัวแต่มันไม่มีความสุขนะ อย่าคิดอย่างนั้นนะ มันต้องมีวิธีอื่นที่จะทำให้เรามีความสุขได้ โดยไม่มีเด็กมาเกี่ยวข้อง นะครับ เนี่ยพี่เข้มก็เลยเกริ่นมาซะยาวเลยนะครับ วันนี้เราจะคุยในเรื่องของรักแต่ละวัย ว่าแต่ละคนแต่ละวัยเนี่ยมีความคิดที่ต่างกันยังไงบ้าง แล้วมันมีพิษด้วยนะถ้าเกิดว่าเราแบบความรักของเราไม่เติบโตไปตามวัยอะ เรายังอยากมีรักแบบวัยรุ่นอยู่แต่ก็อยากมีลูก เพราะสัญชาตญาณมันขับออกมาแล้ว แต่ตัวเรายังทำตัวเป็นเด็กอยู่อย่างเงี้ยนะ พี่เข้มก็ต้องฮีลกันยกใหญ่นะครับต้องเพิ่ม self-esteem ให้กับฝ่ายหญิงส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายหญิงที่มาปรึกษานะแต่ผู้ชายบางคนอาจจะมีนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องช่วยเขาตั้งเป้าหมายนะครับอันนี้มันเป็นกระบวนการเลยเนาะ พอเขารู้เป้าหมายปุ๊บเขาก็จะเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็โอ้ยนี่มันไม่ใช่เป้าหมายของฉันนี่หว่าคนคนนี้ก็ต่างจากคนที่ฉัน list เอาไว้ นะเป้าหมายของแฟน เป้าหมายของคนรักที่ดี นะบางคนไม่กล้าตั้งเป้าหมายชีวิตก็เลยเดินสเปะสปะก็เลยเจอของพวกนี้ <laughs> เจอคนพวกนี้นะ นี่คือ ตัวอย่างของความรักที่ไม่โตนะครับมันก็จะตาย